วิธีทำหมูสับคั่วน้ำปลาโดยไม่ใช้น้ำมันพืชคั่วแห้งๆหอมกลิ่นกระทะหอมกระเทียมเจียวจัดเสิร์ฟใส่จานร้อนๆทานคู่กับข้าวต้มหรือข้าวสวยเมนูง่ายๆทำทานบ่อยอร่อยอีกแล้วครับ วันนี้ผมใช้เป็นหมูส่วนสันคอมาสับนะครับก่อนที่เราจะผัดเรามาหมักก่อนสักหน่อยครับกระเทียมตำละเอียดครับ พริกไทยครับ ใส่แป้งมันเพื่อความนุ่มเด้งสักครึ่งช้อนชาครับ ผงปรุงรสครับสัก1ช้อนชา ใครไม่ทานผงปรุงรสก็ใส่เป็นเกลือป่นเล็กน้อยนะครับใส่น้ำเปล่าสัก2ช้อนครับ เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน เราหมักสักหน่อยนี่หมูมันจะนุ่มเด้งนะครับมันจะไม่แห้งมันจะไม่แข็งเวลาเราไปคั่วเนี่ยเพราะว่าเราจะคั่วจนแห้ง ทีนี้ถ้าเราไม่หมักเลยหรือว่าเราไม่ใส่อะไรลงไปเลยเนี่ยเวลาเราคั่วจนแห้งแล้วหมูมันจะแข็งนะครับ พักไว้แบบนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจียวกระเทียมกัน ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันครับ ผมใช้เป็นกระเทียมสับนะครับ เจียวกระเทียมด้วยไฟอ่อนๆครับจนสุกเหลือง ผมนี่ชอบทานกระเทียมเจียวนะครับผมก็เลยใส่เยอะๆนะครับอันนี้เพื่อนๆปรับรสเอาได้นะครับถ้าใครที่ว่าไม่ชอบหรือว่าไม่อยากใส่เยอะนะครับ พอเราเจียวกระเทียมมาจนเหลืองอ่อนๆประมาณนี้ครับปิดแก๊สก่อนเลยเสร็จแล้วก็ตักพักไว้ก่อนนะครับ วันนี้นี่ผมจะผัดแบบไม่ใช้น้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันนี้เราไปเทออกเลยครับ คั่วหมูกันต่อเลยครับนำหมูใส่กระทะเลย ช่วงแรกนี้ให้เราใช้ไฟกลางค่อนอ่อนก่อนนะครับ ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงครับ ผัดให้หมูสุกก่อนระดับหนึ่ง เมนูนี้นี่ทานกับข้าวต้มอร่อยครับกับข้าวสวยก็ได้ครับได้หมดเป็นเมนูง่ายๆครับ พอหมูเราเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้ครับเร่งไฟเลยครับกลางค่อนไปแรงเลยครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ คั่วให้แห้งก่อนครับ ใส่น้ำลงไปเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอ้าวต้องการในเมื่อว่าต้องการคั่วให้แห้งแล้วทำเติมน้ำลงไปทำไมเติมน้ำลงไปเนี่ยจะทำให้หมูเรานุ่มนะครับเนื้อมันจะไม่แห้งกระด้างนะครับ แล้วเราก็คั่วน้ำแป๊บเดียวครับมันจะแห้งเองครับ พอเริ่มมีน้ำแห้งเนี่ยมันจะมีน้ำมันออกมาหน่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นส่วนสันคอนะครับมันจะแทรกมัน ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดนี่ไม่ใส่พริกก็ได้นะครับแต่ผมนี่ก็จะใส่พริกสักหน่อย พอเห็นขอบกระทะเริ่มไหม้ๆหน่อยๆนี่ความหอมก็จะมาแล้ว พอได้ประมาณนี้นะครับวิธีใส่น้ำปลาเนี่ยให้เราใส่ลงไปด้านข้างแบบนี้นะครับมันจะโดนกระทะร้อนๆเนี่ยมันจะเพิ่มความหอมนะครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยครับ กลิ่นน้ำปลา แต่จมูกหอมมากครับ ให้มันมีรอยไหม้กระทะหน่อยๆพอได้ประมาณนี้ผมก็จะใส่กระเทียมเจียวนะครับ พริกสดครับซอยแล้วก็สับอันนี้ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่ชอบเผ็ดเนี่ย สุดท้ายที่ต้นหอมซอยครับ ใส่ต้นหอมซอยผัดสัก 4-5 วิปิดแก๊สเลยครับ หอมกระจุยกระจาย ข้าวต้มรอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะครับ หมูสับคั่วน้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดู หมูนุ่มมากครับ รสชาติกลมกล่อม มีความเผ็ดนิดๆ หอมกระเทียม หอมน้ำปลาครับ ทานแล้วข้าวต้มอร่อยมากครับ เป็นเมนูง่ายๆที่อยากแนะนำเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ